วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ มุทิตาจิต เกษียณอายุราชการ ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา บ้านค่าย หนองไผ่ โนนสำราญ
ทุกคำ
คุณครูอัมพรอ่อนละไม้
ความ
ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนฉิมพลีวิทยา
คอยชี้
เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม
รอย
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด
เป็นรัก
บรรจุเข้ารับราชการวันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่โรงเรียนบ้านเกาะมะนาว จังหวัดชัยภูมิ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนฉิมพลีวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง
ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
จากวันแรกที่ท่านเริ่มต้นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ณ โรงเรียนบ้านเกาะมะนาว เมื่อวันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม คุณครูอัมพรอ่อนละไม้ ได้สร้างอนาคตให้แก่ลูกศิษย์มากมาย ตลอดเส้นทางเกือบ สามสิบห้า ปี ทุกห้องเรียนที่ท่านสอน เต็มไปด้วยความรู้และรอยยิ้ม สะท้อนถึงคติประจำใจ ขยัน ซื่อสัตย์ ประหยัด อดทน และจงทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ท่านคือแรงบันดาลใจที่ทำให้ศิษย์ทุกคน
ครูถูกรู้ผิด
ก้าวไปสู่ความสำเร็จ
มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
นายพรชัยชัยดี ตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนวังก้านเหลืองดรุณกิจ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ที่อยู่บ้านเลขที่ สาม หมู่ สอง ตำบลบ้านค่าย อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ณ โรงเรียนวังก้านเหลืองดรุณกิจ คุณพรชัยชัยดี ผู้ดูแลโรงเรียนวังก้าเหลืองดรุณกิจให้เป็นสถานศึกษาที่น่าอยู่ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ท่านได้ทำหน้าที่นักการภารโรงด้วยความซื่อสัตย์และความทุ่มเท ทุกการดูแล ทุกการซ่อมแซม คือหัวใจที่ท่านมอบให้ สมกับคติประจำใจ รู้ตน รู้หน้าที่ มีความซื่อสัตย์ต่อหมู่คณะ
รู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที